ปลูกหอมปลูกกระเทียมไว้กินเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เฮากะเริ่มมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะ ไก่ขันบ้านทุ่งเนาะ ไก่ขันบ้านทุ่งกับโคกหนองนาเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้นะ ไก่ขันบ้านทุ่งนะจะมาปลูกกระเทียมเนาะค่ะเนาะ การเฮ็ดสวน เฮ็ดโคกหนองนาของไก่ขันบ้านทุ่งนี่ อุปกรณ์ที่มีอยู่นี่ก็คือเสียมอันเดียวเนาะค่ะเนาะ ที่ไก่ขันบ้านทุ่งเฮ็ดอยู่นี่นะ มื้อนี้นะ เฮากะจะมาขุดแปลงปลูกกระเทียมเนาะ บ่ว่าจะเป็นปลูกกระเทียม ปลูกข่า ปลูกตะไคร้ ปลูกทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ ที่อยู่ในสวนนี่น่ะ ไก่ขันบ้านทุ่งกะใช้เสียมเล่มเดียวนี่ล่ะนะ ในการเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเนาะค่ะเนาะ คือเฮาปลูกบ่หลายเนาะ ไก่ขันบ้านทุ่งนะบ่ได้ปลูกหลายนะ แต่ว่าปลูกทุกอย่าง พยายามปลูกหลายๆ อย่าง ไม่ได้ปลูกอย่างเดียวเป็นไร่เป็น 2 ไร่อะไรอย่างนี้นะ ก็คือปลูกทุกอย่างอะที่กินได้อย่างนี้นะ แต่ว่าก็อย่างละเล็กอย่างละน้อยอย่างเงี้ย อย่างกระเทียมนะ วันเนี้ยกระเทียม ไก่ขันบ้านทุ่งมาปลูกกระเทียมนี่เนาะ ก็คือเฮาจะปลูกแค่สามแปลงเนาะค่ะเนาะ เฮาบ่ได้เฮ็ดหลายเนาะ ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อย ออกจากปลูกกระเทียมแล้วเฮากะจะไปปลูกขมิ้น ออกจากปลูกขมิ้นก็ปลูกกระชาย ออกจากปลูกกระชายเฮากะไปปลูกอย่างอื่นน่ะ ก็คือปลูกพืชหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แหละ ปลูกไปตามพื้นดินของเฮานี่ล่ะนะ ปลูกอย่างละเล็กอย่างละน้อยเนาะค่ะเนาะ สำหรับเครื่องครัวเนาะ บ่ว่าจะเป็นผลหมากรากไม้ บ่ว่าจะเป็นเครื่องครัว พืชสมุนไพรของเฮานี่ล่ะ ก็คือแนะนำให้ปลูกเนาะค่ะเนาะ อย่างไก่ขันบ้านทุ่งเองนี่ก็อยากจะบอกว่าเฮาก็เห็นผลมาหลายแล้วนะ หลายสิ่งหลายอย่างน่ะ ไก่ขันบ้านทุ่งก็ได้กินแล้ว อีกอย่างหนึ่งเฮาก็บ่ต้องได้ซื้ออิหยังมากมายเนาะ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนี่เฮาสมควรมีเนาะ อิหยังก็ซ่างที่เฮาใช้กับการหุงหาอาหารของเฮาน่ะ เครื่องต้มยำทำแกงอิหยังจั่งซี้นะ พืชสมุนไพรน่ะ ก็คือไก่ขันบ้านทุ่งน่ะปลูกไว้เบิดทุกอย่างเลยเนาะค่ะเนาะ อย่างน้อยๆ นะ เวลาเฮาเฮ็ดกับข้าวนะ เวลาเฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะ เฮาบ่ต้องซื้อหยังเลยจักอย่างน่ะ กะยกตัวอย่างง่ายๆ กะคือแกงหน่อไม้น่ะ อย่างไก่ขันบ้านทุ่งแกงหน่อไม้น่ะ ไก่ขันบ้านทุ่งกะได้ซื้อแต่เกลือน่ะ มันเฮ็ดให้เฮาประหยัดมากๆ เลยนะ หน่อไม้ก็อยู่ในสวนเนาะ แล้วก็ แล้วก็ไอ้ใบยะนาง ใบแมงลักเนี่ย ปลาร้าอย่างเงี้ย เครื่องของเขานะ อาจจะมีมะเขือพวง มีพริกสดอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่เราจะใส่ ใส่บวบด้วยก็ได้ ก็ใส่พืชผักที่เฮามีอยู่น่ะเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปน่ะ อยากจะบอกว่า มันเฮ็ดให้เฮาประหยัดขึ้นหลายเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะ เราต้องมาทำอยู่ทำกินน่ะ และอีกอย่างนะ ภาวะเศรษฐกิจทุกวันนี้นะ มันฝืดเนาะค่ะเนาะ มันเป็นเศรษฐกิจเงินเฟ้อน่ะ คืออะไรอะไรมันก็ลำบากไปหมดน่ะ แล้วถ้าเราไม่ทำเลยเราก็ยิ่งลำบากเนาะ แล้วก็มีหลายๆสื่อนะ หลายๆสื่อ หลายๆข่าว หลายๆสำนักน่ะ ที่เพิ่นออกมาบอกเฮาเนาะ ว่าให้เก็บเงินเก็บทองสำรองชีวิตไว้แหน่ 6 เดือนถึง 1 ปี เพราะว่าเศรษฐกิจมันบ่ดี เพิ่นว่านะ อันนี้นี่ อย่างเฮาเองนะ เฮาบ่ได้มีเงินมีทองสำรองขนาดนั้นเนาะ พ่อแม่พี่น้องของเฮานี่ โดยเฉพาะคนรากหญ้า คนชาวไร่ชาวนาน่ะ เฮาบ่ได้มีเงินสำรองขนาดนั้นน่ะ แต่ว่าเฮามาสำรองอาหารไว้ในที่ของเฮาเนาะค่ะเนาะ คือ Kaikhan Banthung เฮ็ดนี่ ก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดมาน่ะ ก็คือมันเห็นผลทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะ อย่างน้อยๆเราได้กินไง คือเราไม่ได้ซื้ออย่างนี้น่ะนะ คือมันทำให้เราได้หาอยู่หากินในที่ของเราเองน่ะ นี่แหละ สิ่งที่ Kaikhan Banthung เฮ็ดให้เห็นแต่ละคลิปแต่ละคลิปเนาะ ที่ Kaikhan Banthung เฮ็ดผ่านๆมาน่ะ เฮ็ดโคกหนองนาผ่านๆมาน่ะ 2 ปีกว่าๆแล้วเนาะ มันเฮ็ดให้เฮาได้มีอยู่มีกินเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง อย่างน้อยๆน่ะ เรามีกินโดยที่เราไม่อดตายนะ ก็อยากจะบอกว่า เฮาบ่ได้มีเงินมีทองสะสมไว้คือคนอื่นเขา เฮาก็มาสะสมอาหารอยู่ในที่ของเจ้าของเนาะค่ะเนาะ ปลูกไว้ให้มันเบิดทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ ปลูกอย่างละเล็กอย่างละน้อย แล้วก็ปลูกทุกอย่าง แล้วก็ปลูกทุกวัน Kaikhan Banthung น่ะ มาเฮ็ดทุกวันเลยนะ มาเฮ็ดสวนน่ะ ไม่ดายหญ้าก็ปลูกผัก ไม่ปลูกผักก็ทำในสวนนี่แหละนะ ทำไร่ทำสวนของเรานี่แหละ ก็ทำไปทุกวันน่ะ วันละ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง ตอนเช้าไง 6 โมงเช้าจนถึง 8 โมงเนี่ย เรามาเริ่มทำสวนน่ะ มันมีอะไรให้เราทำเยอะแยะเลยนะ ถ้าเราจะทำนะ ถ้าเราจะทำ อันนี้ก็อยากจะบอกว่า เฮาก็เริ่มมาตุนเสบียงเนาะ ตุนเสบียง ตุนอาหารไว้ในที่ของเฮาเนาะค่ะเนาะ เราไม่มีเงินไม่มีทองนะ สำหรับบ้านนอกเราน่ะ ใช้ชีวิตอยู่บ้านนอกน่ะ ไม่ได้มีเงินมีทองเก็บเหมือนคนอื่นเขา แต่เราก็มาเก็บด้วยวิธีนี้ก็คือเก็บอาหาร เก็บอาหารการกินไว้เป็นของตัวเองเนาะค่ะเนาะ มันเฮ็ดให้เฮามีอยู่มีกิน มันเฮ็ดให้เฮาบ่ต้องซื้อเนาะค่ะ เศรษฐกิจบ่ดี เศรษฐกิจฝืดเคือง ภาวะเงินเฟ้ออิหยังทั้งหลายแหล่น่ะ ที่มันเกิดขึ้นมาน่ะ อย่างน้อยๆน่ะ ชีวิตของคนที่มาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน เฮ็ดโคกหนองนา เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือ Kaikhan Banthung นี่ มันก็บ่ได้กระทบอิหยังมากมายเนาะ แต่เฮาบ่มีเงินแหละ ยอมรับว่าเฮาบ่มีเงิน แต่เฮามีอาหารกินเนาะค่ะเนาะ นี่นะ ที่ Kaikhan Banthung เฮ็ดให้เบิ่งแต่ละคลิป แต่ละคลิปที่ผ่านมานี่ คือเฮาเฮ็ดเองน่ะ Kaikhan Banthung เฮ็ดเองน่ะ ด้วยอุปกรณ์ของเราก็มีอยู่เสียมอันเดียวน่ะ เราปลูกได้ทุกอย่างทั้งสวนน่ะ เรามีแค่เสียมนั่นแหละ กะบอกทุกๆคนเนาะ บอกทุกๆคนว่าให้เตรียมตัวในการรับมือภาวะเศรษฐกิจบ่ดี รับมือภาวะเงินเฟ้อ รับมือในการข้าวยากหมากแพง รับมือในภาวะที่เขาเรียกอิหยัง ที่ว่าภาษีขึ้นน่ะ ส่งออกบ่ได้น่ะ ส่งออกไม่ได้ ขายไม่ได้ อย่างเงี้ย ก็คือถ้าเราอยู่ในสวนของเราอย่างนี้นะ อยู่บ้านของเราอย่างนี้ มันส่งออก มันขายไม่ได้อย่างนี้ บางทีนะ บางทีเรามาคิดถึงจุดนี้ว่าเราขายออกไม่ได้ เราก็ได้กินนะ อันนี้ก็คือมันเป็นมุมบวกอยู่นะ อยากจะบอกทุกๆคนว่ามันเป็นมุมบวกอยู่นะ สำหรับใครที่คิดจะมาทำเนาะ สำหรับใครคิดที่จะมาสะสมอาหารไว้ในที่ตัวเองนี่ก็อยากจะแนะนำตรงนี้แหละว่ามันทำให้ชีวิตเรามีอยู่มีกินเนาะค่ะ เรื่องขายนะ เฮากะขายได้บางสิ่งบางอย่างเนาะ อย่างข่าจั่งซี้นะ เฮาขายข่า ขายตะไคร้ ขายอย่างอื่นไปน่ะ เฮาบ่แม่นว่าเฮาสิปลูกอย่างเดียวนะ เฮาบ่ได้ปลูกอย่างเดียวเนาะ เฮาปลูกทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ มันขายอย่างหนึ่งบ่ได้ เฮาก็ได้ขายอย่างหนึ่งน่ะ อย่างมะม่วงขายไม่ออก เราก็ไม่ต้องขาย เราก็มาขายข่า มาขายตะไคร้ ขายอย่างอื่นน่ะ ขายสิ่งที่เรามีอยู่นั่นแหละ ขายกล้วย ขายอะไรไปอย่างนี้นะ